สวัสดีครับ ช่องแสงคำเตย ชาแนล มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ หลังจากห่างหายไปนานครับ อย่าเพิ่งถิ่มอย่าเพิ่งปากันได้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก้าครับ พอดีมีงานยุ่งๆเนาะช่วงนี้เนาะ ได้บ่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง ทำมาหากินที่เก่าแล้วครับ พี่น้อง ครับ ปิ้งไก่ปิ้งปลาดุก คอหมูย่าง ไส้กรอก ก้อยบักหอยเชอรี่ ก้อยปลา แจ่วแมงดา หมกหน่อไม้ข้าวเหนียวครับ ไข่ข้าว กดลาบกับไข่ก็ครับ สนอกสนใจกับ โทรได้ โทรมาสั่งครับพี่น้องครับ ร้านเจ๊แหลม ร้านมุนสารส้มตำ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ที่มาแวะอุดหนุนนะครับเนาะ นี่บรรยากาศครับ บรรยากาศ ตลาดสดคำเตย ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับพิกัดครับหม่องเก่านี่แหละครับ อยู่นี่แหละบ่ไปไสดอกพี่น้อง เมืองความเจริญนะตลาดใหม่ก็ดีย้ายเข้าไปข้างในเนาะรองรับเพื่อว่าถนนที่มา นี่ครับ พาเบิ่งปลากระโหตัวใหญ่พี่น้อง ครับ แต่แซ่บบ่ผมจะว่า ตัวใหญ่ใหญ่เด้ ก้างบ่ค่อยหลายเด้เจ้าว่าหรอกว่า สิซิมเบิ่งอยู่มื้อนี้เดี๋ยวรายงานนะพี่น้องเด้อว่ามีก้างหลายส่ำใดเนาะปิ้งปลากระโห กินกับตำบักหุ่ง มาที่เขาท่าอยู่ กาแฟ ในขาวขายให้เก่า ร้านผัก เจรัด ตำบักหุ่งปลาเหลิม ตลาดสดคำเตย ปลาเหลิมยิ้มเปื่อยๆอารมณ์ดีเด้อมื้อนี้ บรรยากาศก็เริ่มหนาวจักหน่อยแล้วเนาะ หนาว บรรยากาศ
ขายของตลาดว่าว่ามันจะบายอยู่เรื่อย มันจะบายเงินอยู่เรื่อย
<laughs> ได้บายเงินอยู่ด้วย
ขายของตลาดบ่เบื่อ
อ่าไปแล้วไม่รี ไปแหนม หมูแหนมหมู แหนมงัว อีหยังยิ้มเปื่อยๆไปไปเก็บเห็ด <laughs> ไปเก็บเห็ดเลย YouTube ด้วยบันบ่ได้ถ่ายโดนหรอ YouTube <laughs> พิมพ์ YouTube ไป ไปถ่ายแต่คลิปเลี้ยวหลาย อ่ะอ่ะขายขายเจ๊แหลมขาย บรรยากาศบรรยากาศ ทำมาค้าขายก็แล้วครับพี่น้อง อีกเดือนก็ออก เงินอินทรีย์ก็ออก ธุรกิจ ก็ โอเคขึ้นมาจักหน่อย โอ้ยบักขะโลใหญ่ตัวนั้น โอเคครับพี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมอย่าถิ่มกันเด้อ ขอโทษหลายๆที่ห่างหายไปนานครับพี่น้อง พอดีมันยุ่งๆเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปลงคลิป ช่องแสงคำเตย ชาแนล ยังอยู่คือเก่า ช่องยังบ่ได้ปลิวบ่ได้หายไปไหนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ